BMW R1250 GSA นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Low นะครับเพื่อนๆ ปี 2022 กับเลขไมล์ 24,000 กิโล รถคันนี้เราขาย 719,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเร้าใจวิ่งน้อย ใหม่แบบนี้ ห้ามพลาด 24,500 กิโล มีอะไรกันบ้าง นี่ มีกระเป๋าติดถังน้ำมัน SW Motech นะครับ มีตัวกาดตรงไมค์ให้ด้วยนะครับ กันแสงต้านแสงอย่างดี ตัวเยื้องยกเยื้องมีให้ กระทงกระแทนครบครัน การ์ดไฟหน้ามีให้ สปอตไลท์มีให้ถึง 2 คู่บนล่าง ข้างล่างมีการ์ดกันไฟหน้าด้วยนะครับ พร้อมกับ Easy Can อยู่ใต้เบาะนะครับ crash bar แบบเต็มระบบบนล่าง แล้วก็มีปี๊บจากศูนย์ซ้ายขวาบนครบครบเลย แล้วมีกล่องแอบตรงนี้ด้วยนี่อุปกรณ์เสริม GS นะครับ ครบครบและคันนี้มีตีนโป่งตีนเป็ดนี่ตรงการ์ดเนี่ยของแต่งนะครับการ์ดเซนเซอร์มาฟังกันคันนี้อีกครั้งอีกทีนะครับ 719,000 บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจกิ้งก้างโทรหาแชมป์ได้เลยครับจะส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับ